สวัสดีครับ ก็ตอนนี้วันนี้เราจะเอ่อพาน้องกันมาดูบ้านนะครับ ที่เมือง Long Beach แคลิฟอร์เนียนะครับ อยู่ใกล้ทะเล เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Super App นะครับ ง่ายๆเลยก็คือกดรหัสเข้าไปอ่ะน้องกันลองกดดูครับ
นี่ก็จะเป็นรหัส
อืมหกเก้าสองศูนย์เรากดรหัส กุญแจมันก็จะออกมาจากที่นี่นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า success release กุญแจออกมาครับอืมตรงนี้เราก็ได้กุญแจบ้านแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาไขแตกต่างกับเมืองไทยไหมน้องกัน เมืองไทยนี่ต้องโทรนั้น
ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะอาจจะเจ้าของบ้านมาเปิดให้ค่ะ
ใช่ครับ แต่ที่นี่ก็คือถ้าเราเป็น agent เราก็สามารถจะเข้ามาได้เลย โอเค
ดูกันเลยค่ะ
เข้ามาเลยครับ บ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายครับ แต่ว่าคือก็ทำใหม่หมดเลยดูพื้นใช่ไหมสวยไหมเอ่ยสวยนะคะนะ
สวยค่ะ
สะอาดสะอ้านมีห้องครัว
นี่ก็จะเป็นห้องครัวใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ใช่บ้านหลังนี้นี่อ่ะเรามาดูกันว่ามันกี่ห้องนอนน่าจะเป็นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำครัวก็ทำใหม่หมดเลย ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
อืม
เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ
ยู เอส
<laughs> ใช่ดูห้องครัวเขาก็ทำใหม่หมดเลย ตู้ cabinet เอยเออก็เหมาะกับ Family นะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้ Luxury มากแต่ก็คืออัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว พื้นเปลี่ยนใหม่ ทาสีใหม่หมดเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนกัน
ได้ค่ะ
มี garage เรียบร้อย ก็โอเคนะ แต่เขาห้อง Master Bedroom นะครับ ก็ใหญ่กว้างนะครับ เห็นวิวข้างนอกได้เลย มีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วนเรียบร้อย แล้วก็มี walk-in closet คือตัวบ้านก็โอเคไหม
ใช่ค่ะแล้วก็
เออ
เหมือนเขาเหมือน renovate หรือเปล่าคะ
ใช่บ้านหลังนี้เขา renovate เปลี่ยนหน้าต่างมาเรียบร้อยแล้วก็คือคือคือค่อนข้างโอเคแหละสำหรับคนที่ต้องการแบบยังไงซื้อเพื่อการเป็น investment ปล่อยเช่า หรือว่าแบบคนไทยที่แบบตัดสินใจว่าเอออยากจะเหมือนพาลูกมาเรียนหนังสือที่นี่เพราะตรงนี้ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย
แล้วก็มา
Long Beach Cal State Long Beach หรือว่าเมื่อกี้เราขับรถผ่านมาก็มี college
ค่ะ
พวกโรงเรียนต่างๆนะครับ
อืม
เต็มไปหมดเลยก็เหมาะกับใครที่อยากจะแบบซื้อแล้วก็ให้ลูกมาเรียนหนังสือที่นี่แล้วก็ปล่อยเช่าห้องต่างๆได้เดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องครับ
ก็ มาเรียนหนังสือ ได้ค่ะ
ห้องใช่มี closet.
เรียบร้อยแต่รู้สึกว่าห้องนี้ต้องแชร์ห้องน้ำไปอีกห้อง เขาเรียกว่าเอ่อ his and her
อ๋อ
closet ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นของผู้ชายฝั่งหนึ่งเป็นของผู้หญิง
เป็นของผู้หญิง
ใช่ก็น่ารักดี ทุกอย่างอัปเกรดหมดแล้วพร้อมอยู่ ใครสนใจก็ติดต่อน้องกันได้ครับ
<laughs> ติดต่อมาได้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ในห้องน้ำ
เป็นไงบ้างน้องกันดูบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าสวยนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคเลยค่ะ
เออ ใช่ มันก็ตอบโจทย์กับคนที่เออเป็น
ใช่
Family นะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะตัวไซส์ของบ้านมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย square feet ซึ่งค่อนข้างใหญ่เหมือนกันสำหรับครอบครัวหรือว่าใครก็ตามที่แบบเขา plan ที่จะย้ายเข้ามาอยู่ มันก็มีห้องด้านล่างที่แบบตอบโจทย์ถ้าเรามีsenior
ใช่
อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นสาม
ข้างบน
ห้องนอนตามวิดีโอที่เราเพิ่งโชว์ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และที่จอดรถเนี่ยก็สามารถแบบจอดเข้ามาข้างในแล้วก็เดินเข้าตัวบ้านได้เลย มี living room มี dining area ซึ่งก็ตอบโจทย์กับครอบครัวแบบอ่ะครอบครัวใหญ่ได้เนาะ
ครอบครัวใหญ่ใช่แล้วก็เหมือนแบบอยากจะให้ลูกมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมาะเพราะว่าก็ใกล้ใกล้โรงเรียน
อืม อืม ใช่ แล้วเกิดใครสนใจจะซื้อก็ทำไงครับ
ใช่ ติดต่อกันได้เลยค่ะเหมือนเดิมค่ะศูนย์แปดเก้าสามห้าหกสี่หนึ่งสี่สี่ค่ะสามารถ
<laughs> เออ ใช่ไหมครับ
add ไลน์มาได้เลยนะคะ
อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
คือพวกเรามีทีมงานที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทีมงานที่อยู่เมืองไทยที่จะสามารถช่วยคุณเนี่ยซื้อบ้านเหมือนเป็น one stop service เลย คือทุกอย่างเรามี translate ทั้ง contract ต่างๆ เป็นภาษาไทยหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการการซื้อไม่ได้เอ่อลำบากหรือดู
ไม่ได้ยากเลย
ยากไม่ใช่ไม่ไม่ยากเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วติดต่อน้องกันแล้วเดี๋ยวแม็กและน้องกันจะพาไปดูบ้านหลังอื่นครับ
<laughs> ค่ะ <laughs>